อ่ะหนูถือให้แม่ไปรอที่ประตูเออเก่งเก่งเก่ง อ่ะไปรอที่ประตูแม่เอาผ้าฉี่น้องไปซักก่อน อ่ะ ไป โอ้ เก่งมากรอแม่ด้วยเออไป อืม ไป อ่ะเอาหนูชามหนูชามไม่ต้องแม่ถือเองอันนี้ไปเอาชามเอาชาม เอาชาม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 ข้าวเออไปพะหรรษารอพี่ก่อน ไป เดินไปเดินไปทำหน้าไปเออเออเออ เออ อ่ะเอากินเลยวันนี้สายแล้วไม่ต้องหวัดดีอ่ะ เนี่ยหนูอ่ะ หนูอ่ะหนูมาหาแม่ตรงนี้มาขึ้นมามามาหาแม่ตรงนี้ขึ้นมา เออสวัสดีค่ะเออเดี๋ยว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 ไหนดูซิหายหรือยัง มามาทางนี้ เออนั่งลง นั่งลงที นั่งลงคอยนั่งลงคอยเดี๋ยวแม่ไปทำผลไม้ให้หายหรือยังลูกสาวป๊า หายเจ็บขาหรือยัง แต่ขี้แตก เฮ้ยจิ๋ว หนูจิ๋ว เฮ้ยอะไรย้อย ฮะขี้แตกแทนกินโปรไบโอติกยังคะ นี่นะนี่ทุกคน
แต่กินให้ไม่นี่ไม่ได้กินเลย
นี่ นี่อันนี้คือถ้าถ้าเกิดหมาน้องน้องหมาท้องเสียลำไส้ลำไส้ไม่มีมีปัญหาอะไรเงี้ยนะคะใช้ซินไบโอบีนะไบหรือว่าเรียกว่าโปรไบโอติกเนี่ยเสริมเข้าไปในอาหารนะคะช่วยได้นะทุกคนนะ อยากกินเนี่ยมันเห็นกล่องทุกอย่างเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับวิตามินมันเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็บำรุง บำรุงขนและผิวหนังนะเนี่ยไอจิ๋วมันจะกินง่ายมากมันอยากกินมากเนี่ยมันเห็นไม่ได้เลยเห็นปะมันกินง่ายจิ๋วอะเนี่ย อ่ะไปเคี้ยวเห็นปะอร่อยอร่อย เอาอีกเหรอ กินตามน้ำหนักน้องหมานะคะจิ๋วเนี่ยก็จะเกือบสามสิบโลแล้วก็คือกินสองเม็ด นะโอเค โอเค เออนี่เห็นไหมเม็ดที่สองอ่ะเคี้ยวไปเลยเนี่ยกุบกับกุบกับเห็นไหมวิตามินในแบบรูปแบบเม็ดเคี้ยวนะคะ ใครกินยากแบบพาเพลินก็ใส่ไปในอาหารเลย แล้วพี่เพลินอ่ะ พี่เพลินเราเรียกกินข้าวอยู่ จิ๋วกินไม่ได้เพราะจิ๋วกินแล้วจิ๋วกินก่อนพี่แล้วเข้าใจไหมคะได้แต่ยืนมองน้ำลายไหลเออไปหาป้านู่นเลย ต้องล่ามนะต้องล่ามนะคะเดี๋ยวออกจากบ้านหลุดออกบ้านจากบ้านไป เอ๊ะพี่เพลินก็กินอย่างอร่อยอร่อย เก็บทุกเม็ดนะลูกนะ โดนโดนสม <coughs> เอาไป ทำยังไงอะทำยังไงอะ <coughs> ทำไงอะน้องแย่งอะ เอาเข้ารูโอ้โอ้ไปได้แล้วไปได้ คอย นี่เห็นไหมคอย อ่ะผลพลอยได้กับเขาด้วยไม่ได้ทำอะไรอ่ะขวางกีดขวางทางจราจรก็ได้รางวัล อืม อ่ะลูกปะ เออไปไปไปจิ๋วเคี้ยวว่าเก่งมากลูก นะจิ๋วเคี้ยวว่าเก่งมากเก่ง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 อีจิ๋วเคี้ยวอีจ่อยยังไม่เคี้ยวไม่มีแล้วหนมทิพย์เอาเปล่า เออหนมทิพย์เอาเปล่า เนี่ยเอาไหมมา หนมทิพย์เนี่ยอ่ะ อ่ะเนี่ยเนี่ยนั่งลงสวัสดีค่ะสวยๆก่อน นี่หันหน้ามาทางนี้สิสวัสดีขนมมันจะได้กินเหรอ สวัสดีแม่ อ้าว เอออีกทีนึงเดี๋ยวเดี๋ยว คอยคอยคอยอย่าอย่าอย่านี่หันหน้ามาทางนี้เออ โอเค โอ้เก่งจังเลยอ่ะ อันนี้คนสวยเอ้าอย่าเพิ่งดีชมแค่นี้เองมานั่งก่อนพาเพลินนะหรรษา ไปเข้าที่ให้แม่ก่อนเร็ว เร็ว เข้าที่นั่งสวยๆก่อนเข้าที่นั่งสวยๆก่อนตรงไหนที่สวยๆตรงไหนที่สวยๆนั่งดีๆแน่ไอ้จิ๋วหยุดอย่าเพิ่งเล่นพอหายแล้วนะจะชวนพี่เล่นนั่งลงไอ้จิ๋วนั่งลงก่อน หรรษาพาเพลินมาเออหรรษานั่งแล้วพาเพลินน่ะพาเพลินไปนั่งให้แม่ก่อนมาเร็วๆมานั่งข้างน้องเร็วๆเดี๋ยวรางวัลนะเดี๋ยวมาพาเพลินมาลูกมาเร็วๆเร็วๆเออสุดสวยของแม่เอานั่ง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 เออเออนั่งซ้อนกันเป็นรถไฟอีกแล้ว อ่ะโชว์ความน่ารักนิดนึงไหนดูสิเก่งจังเลยอ่ะเก่งจังเลยเก่งมากเลยแก่นแก้วเหรอ เล่นเบาๆกับน้องก่อนเล่นเบาๆกับน้องก่อน อย่าเพิ่งนะ น้องเพิ่งจะหายขาแล้วไปกระดึบขาหลังขนาดนั้น เดี๋ยวก็เสียยาค่าหมออีกก็เจ็บตัวอีกไอ้จิ๋วมันก็เหมือนกันไม่รู้สึก ไม่รู้จักเลยว่าจะเจ็บหรือไม่เจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปนอนกันดีๆ เนี่ยแล้วมอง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 หางตานะ มองหางตาอย่ามาเถียงแม่นะพาเพลิน ถ้ามันหายดีแล้วนะจะเล่นแรงกับมันยังไงแม่ไม่ว่าเลยแต่นี่น้องมันเพิ่งจะหายยังไม่รู้จะดีอีกหรือดีหายดีขนาดไหน เดี๋ยวก็กระเพกอีก ดีๆเลยนะ ภาพปกติและลุกขึ้นมาหยิบนู่นหยิบนี่ให้แม่แล้วไปรอกับพี่เพลินป่ะแม่ขอเข้าห้องน้ำก่อนเพิ่งกินข้าวมา ขอแปรงฟันก่อนได้ป่ะ ได้ไหมทำไมต้องตาเหลือกอ่ะไปนอนรอกับพี่เพลินป่ะ ป่ะไปนอนรอกับพี่เพลินเดี๋ยวออกมาแม่ให้ขนม อ่ะไปนอนรอกับพี่เพลินดีๆ ป่ะป่ะไปนอนรอกับพี่เพลินป่ะ เดี๋ยวออกมาให้ขนม ป่ะป่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ หน้างอ หน้างอคอหัก หน้างอเอานั่งทับหัวพี่เพลินแล้วลูกพี่เพลินดมขี้หนูแล้วน่ะ นี่ ดู ดูดูหน้าพี่เพลิน ฮะเนี่ยเออเออ ดูมันดูมัน แทรกเข้ามาอ่ะไปนอนรอกับพี่เพลินดีๆให้แม่ชื่นใจหน่อยสิเวลาแม่พูดอ่ะ อ่ะนอนรอนอนรอได้ไหม แล้วดูหน้าเลย หน้าตาไม่แยแสแม่ทั้งพี่ทั้งน้องเลย ฮะไหน ดูดิ โอ้โห ลูกจิ๋ว ลูกจอย แล้วดูหน้าลูกจอย ป่ะ <laughs> อยากให้หมาลืมตาต้องพูดป่ะ มารอหน้าห้องน้ำเลย โอ้โหถอยไปหน่อยนึงถอยออกไปหน่อยอ่ะถอยถอยค่ะเพื่อนถอยมาหรรษานั่งลงสวัสดีก่อนด้วยอ่ะหรรษานั่งลงสวัสดีค่ะดิอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เพลินสวัสดีอ่ะหรรษาล่ะสวัสดีก่อน เก่งแป๊บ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 พาเพลินแม่ต้องบีบให้แบบนี้อ่ะ อ่ะ อ่ะไปกินกันเยอะแล้วตอนถ่ายแบบเมื่อกี้นี้โอเคโอเค ไปออกมาจากตรงนู้นไปเลยเข้าที่เลยไปนะคะเข้าที่นะคะโอเคนะคะลุกมาหรรษาลุกมา เร็วลุกมาใส่เสื้อก่อน <laughs> นอนพุงกลางเลยเอาเร็วแม่เปิดเอาเสื้อให้แล้วนะเตรียมมาใส่เสื้อเออลุกรอใส่เสื้อเออนั่นแหละดีมาก โอ้ใส่เสื้อเสร็จแล้วไปไปจากตรงนี้เลยเหรอเฝ้าหน้าคลังเลยเหรอ ฮะ อะไรเนี่ย อะไร อะไรวะเนี่ยปีหนึ่งปีสองเนี่ยเอานั่งลงสวัสดีค่ะก่อน อ่ะพาเพลินสวัสดี หรรษาสวัสดีค่ะ พาเพลินเคี้ยวด้วยนะ อ่ะ หรรษาเคี้ยวด้วยอันนี้เศษมันเดี๋ยว เออไป เล็กๆน้อยๆค่ะเพราะว่าได้กินทั้งวันเพราะฉะนั้นวันหนึ่งก็เป็นสิบครั้งก็ได้แค่นี้เชิญ เข้าที่ของใครของมันเข้าใจป่ะรอป๊า เดี๋ยวป๊าก็ขึ้นมาแล้ววันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะพวกเราก็อยู่บ้านเดี๋ยวแม่จะเปิดทีวีเสียงดังๆไว้ตอนนี้แถวนี้เงียบกริบนะไม่รู้ว่า พอถึงเวลาแล้วมันจะดังไหมเนาะอาจจะไม่ดังแล้วก็ได้อ่ะโอเค โอเค โอเค จิ๋วเกินไปอะเปล่าลูกเกินไปอะเปล่าฮะเนี่ย ฮะ นอนดูดิ นอนเอาเท้าเนี่ยทับพี่เพลินเขาเนี่ยแล้วพี่เพลินน่ะ หลับด้วย พี่เพลินก็หลับด้วยแล้วให้น้องถีบอยู่อย่างเงี้ยเหรอ ฮะ เนี่ยแล้วดูดิ เนี่ย นอนอย่างเงี้ย เกินไปหรือเปล่าจิ๋ว ฮะ ฮะ เกินไปหรือเปล่าเนี่ย ฮะ โอ้โห ดู เกินไปไหม ไปไหม โหท่าเดียวกัน โอ้ย เกินไปแล้วนาง นางหรรษา ดูทำหน้า นางหรรษา เนี่ยเกินไปพี่เพลินก็ไม่ว่าอะไรเลยยอมน้องทุกอย่างยอมแล้วยอมอีกเนี่ยฮะ ฮะ ดูมันนะดูหน้ามัน ฮะไอ้จิ๋ว โอ้ยตายแล้ว พี่ไม่ลุกน้องก็ไม่ลุกป้าออกมาแล้วนะ เอาเหรอ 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 บีสองรอบีหนึ่งลุกก่อนไง เฮ้ย ยังไงอ้าวอ้าวแล้วบีสองบีสองไม่ลุกก็เหรอแม่แซวแค่นี้ เบอร์บีสองมันเริ่มรู้แล้วว่าป้ายังไม่ใส่เสื้อ เออ เออเห็นไหม พอป้าเอาเสื้อออกมา มันก็ลุก เอายังไงอีก
รอเลยเหรอฮะ
ดมอะไรอ่ะ
ขี้ป่ะเนี่ย
ยังไม่ได้อื้อเลยนะจากข้างล่างอ่ะ อ่ะไปเลยพร้อม อ่ะอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะอ่ะแล้ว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  อ่ะอ่ะ ไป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  ใส่เสื้อขาวเลยอ่ะป๋า เดี๋ยวก็ไปซ่อมรถเลยอีก อุ้ย ลีลาเลยละประธาน เออ เออง่วงแล้ว เออ เคปิดแน่นๆปิดดีๆอาไปเด็กๆเข้าที่นอนค่ะ ให้ป๊าดับไฟด้วยค่ะไป แยกย้าย